หน้าตาดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากหน้าเด้งดึงๆนะฮะต้องฟังทางนี้เลย เราบอกไว้เลยนะครับปัญหาของสาวๆนะฮะนั่นก็คือในเรื่องของลำคอ แล้วก็ผิวหน้าที่เริ่มมีริ้วรอยนะครับ เราจะบอกว่าเราเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานั่นก็คือตัวนี้เลย Chisanu โก แอนตี้ แองจี้ ทรีทเมนต์ ครีมนะฮะหรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าครีมหน้าเด้งของเรานั่นเองนะครับปัญหาเรื่องของริ้วรอยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าผากนะครับตีนกานะครับรอยย่นต่างๆนะฮะจะแลลดเลือนลงอย่างเห็นได้ชัดภายในสิบวัน ที่สำคัญผมบอกเลยบางคนสาวๆบางคนนะครับร้อยไหมทำหน้ามาตึงฉ่ำโบ๊ะมาก แต่ลืมดูในส่วนของลำคอของเรา ผมบอกเลยว่าตัวครีมหน้าเด้งของเราตัวนี้เนี่ยจะช่วยยกกระชับเนื้อของลำคอของเราด้วยนะครับนอกจากหน้าเด้งแล้วคอเรายังตึงด้วยนะครับใครที่รีบใช้ตอนนี้บอกได้เลยว่าคุณจะกลายเป็นสาว สองพัน ปีสาว สองพัน ปีแน่นอนนะครับในส่วนของครีมเนี่ยนะครับแพ็กเกจของเราทำไมถึงออกแบบมาเป็นสีดำนั่นหมายถึงว่าความสวยเป็นอมตะเราบอกไว้ก่อนนะครับว่าในส่วนผสมของเนื้อครีมหน้าเด้งของเราเนี่ยส่วนผสมสารสกัดต่างๆเทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์ราคา สองหมื่นห้าพัน ฟังไม่ผิดนะครับราคา สองหมื่นห้าพัน บาทก็ของมันดีราคามันก็ต้องแพงแต่ในวันนี้นะเราบอกไว้เลยว่าครีมหน้าเด้งของโน Chisanu เนี่ยนะครับ Chisanu โก แอนตี้ แองจี้ ทรีทเมนต์ ครีมของเราจะอยู่ราคาที่ สองพันเก้าร้อย บาทฮะฟังไม่ผิดนะครับราคา สองพันเก้าร้อย จากราคา สองหมื่นห้าพัน จากราคา สองหมื่นห้าพัน แฟนเพจประหยัดเงินไป สองหมื่นสามพัน คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าประหยัดเงินไปถึง สองหมื่นสามพัน บาท สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสองพัน เพราะอันนี้ สองพันเก้าร้อย นะครับจากราคา สองหมื่นห้าพัน และโปรโมชั่นในวันนี้เอาแบบจุกๆไปเลยใครที่อยากทดลองใช้ครีมหน้าเด้งแบรนด์ Chisanu แล้วคุณจะรู้ว่าดีจริงๆลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทฮะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทราคานี้ หนึ่งพันเก้าร้อย เปิดใจลองใช้ได้เลยครับใช้ได้ประมาณสามเดือนดังนั้นใครที่เปิดใจทดลองใช้ Chisanu โก แอนตี้ แองจี้ ทรีทเมนต์ ครีมปริมาณสุทธิเนี่ยนะครับอยู่ที่ห้าสิบกรัมนะครับนะครับแพ็กเกจของเราหรูหรามาเห่าห้องๆมากๆดังนั้นผมบอกเลยว่าใครใช้แล้วหน้าคุณจะตึงหน้าคุณจะกระชับหน้าคุณจะดูดีดูดดื่มเด้งดึงดังดูโดดเด่นดูเด็กด้วยนะครับให้ครีมหน้าเด้งของเราดูแลคุณสิแล้วคุณจะสวยขึ้นอีกเยอะเลยครับอย่าลืมเปิดใจให้ครีมหน้าเด้งแบรนด์ Chisanu สั่งเลยครับตอนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจากราคา สองพันเก้าร้อย จัดโปรโมชั่นให้จุกๆนะครับ เอฟ ไปเลยที่สำคัญฟรีค่าขนส่งใครอยากได้ เอฟ ตอนนี้ด่วนๆครับผม